สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูส้มโอนะคะ คือส้มโอหยกชำกิ่งค่ะ ชำกิ่ง ก็มีออเดอร์กิ่งส้มโอนะคะ เยอะเลย ก็ลองมาชำดู ครั้งแรกที่ชำก็ดูสูตรใน YouTube นะคะ ก็สูตรชูรสคาราบาวกะปิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมาชำนะคะ มันจะประมาณนี้ค่ะ โดนตัวนก ไม่แน่ใจนะว่าใช่นกหรือว่ากระรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จิกหมดเลย กระจุยแล้วค่ะ แทบจะทุกกิ่งที่หยกชำเลยนะ เขาก็จะมาก่อกวนโดยการจิกหมดเลยค่ะ แต่ก็ออกรากแล้วนะ ที่หยกชำเนี่ยออกรากแล้ว ก็อีกสักประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็จะตัดได้แล้วค่ะ รากเริ่มดำแล้ว เนี่ยหยกต้องเอารกมะพร้าวอะมาหุ้มอะค่ะ มาปิด เขาเจาะหมดเลย แต่ว่าตอนนี้ก็ได้สูตรมาใหม่ เพื่อนก็บอกว่าให้เอาขวดน้ำตัดหัวตัดท้ายแล้วก็ลองมาครอบดู มันน่าจะกันตัวอะไรที่มาก่อกวนได้ ดูสิคะ รากเต็มเลย อันนี้จะเป็นส้มโอนะคะ หยกลองชิม ไม่ใช่สิ ลองชำ ซึ่งดินมันแห้งมากเลยอ่ะ ต้องรีบตัดแล้วกิ่งเนี้ย รากเยอะแยะเลยค่ะ อันนี้ประมาณเดือนกว่านะ แต่สูตรเนี้ยแน่นอนเลย หยกชำกิ่งมะตูมอ่ะ ประมาณ3 อาทิตย์ตัดกิ่งลง นี่เลยค่ะ ราก อันนี้ส้มโอมันจะช้าหน่อย แต่ออกรากอยู่นะคะ ก็อีกสักประมาณ แต่รากมันยังเพิ่งจะเริ่มเหลืองๆ ให้มันเข้มอีกสักนิดหนึ่ง แล้วค่อยตัดไปลงถุง อันนี้ค่ะชำอยู่ประมาณ 30 กว่ากิ่งอะค่ะ นี่ค่ะออกรากหมดแล้ว เนี่ยค่ะ จะมีรากหมดแล้วค่ะ ขาวๆเนี่ยค่ะ ใกล้จะตัดได้แล้วเนี่ย มีแล้วค่ะ สูตรกะปิ สงสัยเขาได้กลิ่นกะปิแน่เลย มันเลื้อของหยกกระจายมาเลย อันนี้รอดพ้นค่ะ แต่ดูต้นนี้นะคะ พอชำเขา มันเหมือนเขากลัว เขากลัวจะตายหรือไงไม่รู้นะคะเนี่ย ออกลูก 3-4 ช่อเลยค่ะ เหนือกิ่งที่ชำ สงสัยจะต้องมาชำแบบนี้ทุกต้นแน่เลย จะได้กินลูกมัน เนี่ยเลย ใกล้จะตัดได้แล้วค่ะ ลากออก เนี่ยค่ะ เขาก็จะออกลูก แต่ มันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะเนี่ย ถ้ารอดก็โอเคอะ ดกจ้ะ กิ่งแค่นี้ให้ตั้งหลายลูกค่ะ เดี๋ยวมีเวลาว่างจะฟันให้หมดเลย จะได้กินลูกค่ะ นี่ อันไหนรอดพ้นเขาก็ไม่โดนจิกค่ะ อันไหนไม่รอดนี่จิก ถุงแห้งหมดเลย อันนี้ผลงานของ เพื่อนๆค่ะ วันก่อนหยกเข้ามาและหยกเจอตะกรวด มันคงจะนอนบนนี้ค่ะ ซึ่งมันเป็นทางมะพร้าวที่ห้อยเป็นกระโปรงหนามาก 100 กว่าทาง เพื่อนๆก็กระชากมันลงมาจนกองแบบนี้เลยค่ะ แต่ก็หาตัวไม่เจอ ตัวเหลืองประมาณเกือบ2 กิโลค่ะ ตอนนี้ยังไม่เจอตัวเขา แต่คาดว่ามันจะอุบอยู่แถวนี้แหละ เพราะว่า ในสวนหยกมันรก มันเป็นสวนหญ้าคา ไม่มีเวลาเข้ามาทำเลยค่ะ เพราะงานประจำหยกแน่น ถึงห่างหายไปเกือบ2 เดือนได้ละมั้งคะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นผึ้ง หวี่ มา ทำรังกับรังมด ทำกับรังมดขี้ตู่ รังมดหน้าตาเฉยเลย แต่ก็ปล่อยเขา เขาอยู่ได้ก็ให้เขาอยู่ไปค่ะ ดงส้มโอไม่ตกมาประมาณอาทิตย์กว่า แล้งเหมือนเดิมค่ะ ขนาดอยู่เอาฟักทองกับแตงกวามาปลูก โคนต้นส้มโอซึ่งหยกหว่านปุ๋ยไว้ ขึ้นสวยมากเขียวมากงามมาก วันเดียวแค่นั้นค่ะ แห้งไปหมดเลย เหี่ยว เหี่ยวมากเลยค่ะ นี่เลย เหี่ยว น้ำไม่ถึง เหี่ยวมาเลยค่ะ ปกติตอนได้ฝนนะงามมากเลย คิดว่าต้องได้กินแน่ๆเลยสวยมาก แต่พอไม่แหละไม่ฝนไม่ตกเหี่ยวมากเลยค่ะ ดินแห้งมาก ดูสิคะ คาดว่าจะไม่รอด ไม่รอด แต่มันก็มีรากนะคะเนี่ย รากเหลืองแล้วอะ แต่ถ้าไม่ช่วยเขานี่ไม่รอด เพราะดินมันแห้งหมดแล้วค่ะ ไม่รู้ตัวอะไรมาก่อกวน ยังจับขโมยไม่ได้ นี่ค่ะ ดูเยินหมดเลยค่ะ เยินไม่เหลืออะไรเลย มันทำให้ดินแห้ง ค่ะดู ไม่เหลือ โอ้ต้องชำใหม่ค่ะ เสียเวลา ที่ไหนรอดก็คงจะรอด ที่ไหน ไม่รอดก็คงต้องปล่อยมันไป เอาใหม่ค่ะ ลูกค้าก็รอก่อนนะคะ ยังจับขโมยไม่ได้เลย เนี่ยค่ะ หมด เล่นของหยก ไม่เหลืออะไรเลยค่ะ เจาะหมดเลย ของเพื่อนๆมี แบบนี้ไหมคะ ที่แบบโดนก่อกวนแบบนี้ค่ะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันตัวอะไร ที่มาก่อกวนแบบนี้ค่ะ นี่หยกชำไว้หลายกิ่งเลยค่ะ ออกรากหมดแล้วนะคะ แต่ว่ามันยังไม่ค่อยเยอะ รอให้เขาออกอีกนิดนึง ให้รู้ว่ามันตัดไปแล้วมันรอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยจะโดนแบบ มาแทะ มาจิก ลมเข้ามันก็เลย ทำให้ดินแห้ง นี่อันนี้ไม่โดนก็รอดไปค่ะ มีรากให้เห็น บ้าง อันไหนที่แบบไม่รอดก็ โดนไปค่ะ ส้มเช้ง ใบตกอีกแล้วค่ะ ส้มเช้งใบตกอีกแล้ว เหี่ยวค่ะ ต้องช่วย ลูกมันหล่น นี่เลย ลูกส้มเช้งค่ะ หล่น ฝนทิ้งแค่อาทิตย์เดียวอ่ะ ไปหมดเลยค่ะ ส้มเช้งเนี่ยอร่อยมาก นี่ อันนี้ส้มเช้งนะคะ อร่อยค่ะ ถ้าเขาแก่จัดนี่ลืมส้มโอเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ไม่วาย โดนเหมือนกัน โอ้โห เยินเลยค่ะ โดนเกือบทุกกิ่งเลยค่ะ หมดกัน เกือบจะได้เงินแล้วเชียว นี่เลยค่ะ ให้ดูผลงาน ไม่เหลือเลยค่ะ แล้วหยกก็ไม่มีเวลาออกมาดูแบบนี้ค่ะ เพราะงานประจำหยกแน่นยืนทั้งวัน แล้วหญ้าก็จะรกอย่างเงี้ยค่ะ รกมาก นี่คือต้น บุก คังคกนะคะ นี่บุกคังคก กินเป็นค่ะ แต่ทำกินไม่เป็นค่ะ เขาบอกว่าถ้าทำไม่เป็นก็คันค่ะ อันนี้ค่ะ นี่คือต้นลองกองนะคะ เห็นก้านที่ว่างเปล่าไหมคะ เนี่ยค่ะ ดกมาก ปีนี้อุทิศให้กับ กระรอกค่ะ ทั้งต้นเลย ไม่ได้เก็บกินเลยค่ะ ขนาดมดแดงมองแทบไม่เห็นลูกนะคะ เธอยังเก็บกินได้ หมดต้นเลย ค่ะ เกลื่อนโคลนเลยค่ะ เปลือก นี่ ค่ะรกมาก นี่น้อยหน่าค่ะ น้อยหน่าก็มีลูกนะ อันนี้ก็จะพา มาดูทุเรียนน้ำนะคะ พามาดูทุเรียนน้ำค่ะ 2 วันที่แล้วหยกยังเห็นว่ามันยังไม่แก่ ยังไงยังไงก็ไม่แก่ ยังไงก็ยังกินไม่ได้ วันนี้มาดูสิคะ เหลือแต่ก้านค่ะ เหลือแต่ก้านค่ะ ไวจริงๆ หยกคุยกับเพื่อนนะ กระรอกมันกินทุกอย่าง ยกเว้นทุเรียนน้ำ ไม่เคยเห็นมันกิน ปรากฏว่าผิดคาดค่ะ เหลือแค่นี้ค่ะ ทั้งลูก เนี่ยค่ะ เหลือแค่นี้จริงๆ กินทุกอย่าง กินหมดทุกอย่างค่ะ เหลือแค่นี้ค่ะ ก็ไม่แย่งละค่ะ ปล่อยให้เขากินไป เราหาอย่างอื่นกินได้ ปล่อยเขาค่ะ อันนี้มะนาวค่ะ มะนาวก็ พอมีลูกให้เห็นนะคะเนี่ย พอมีลูก เยอะอยู่ค่ะ ปีแรก2 ปี กินไม่ได้เลยนะคะ มะนาวพันธุ์นี้ บีบน้ำไม่ออกเลยค่ะ นะคะ บีบน้ำไม่ออกเลย พอต้นมันแก่สักประมาณ 2-3 ปี พอเอาเก็บไปแล้วก็ไปทิ้งไว้สักวัน2 วันนี่ น้ำกระจายเลยค่ะ สุดยอดมาก ลูกก็ใหญ่ เลย ลูกก็ใหญ่ แต่ปี2 ปีแรกถ้าเขาออกมานะ เปลือกหนาบีบน้ำไม่ออกเลยค่ะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่ค่ะ ยังไม่แก่นะคะเนี่ย นี่เลย อันนี้ใกล้บ้าน ก็ไม่วาย โดนเขาจัดการ แต่อยู่ก็เอากระถางมาครอบไว้ นี่ค่ะ ออกรากหมดแล้วนี่ แต่ข้างบนนะคะ เยินค่ะ นี่ค่ะ รากมันออกแล้วนะคะ ยกชำเอง นี่ค่ะ เมื่อก่อนตอนพ่ออยู่นะ พ่อก็ชำ แต่ไม่เห็นมีปัญหาแบบนี้เลย พ่อไม่เคยบ่นว่าเจอปัญหาแบบที่หยกเจอเลย แต่หยกชำเจอค่ะ นี่เลย เห็นรากไหมคะ เยอะ กล้องหยกมันจะมัวมัวนะคะเนี่ย เนี่ยไหนดูรากสิ ให้ดูด้านเดียวนะคะ เพราะด้านบนนี่ดูไม่ได้เลยค่ะ นาง เจาะ หยกว่ามันต้องเป็นสาเหตุจากกะปิแน่เลย หอม ไม่เหลือ นี่ ก็จะพาดูไผ่ตรงนะคะ ไผ่ตรงพ่อปลูกไว้ นี่หยก ฟันไปแล้วหลายหน่อ อันนี้ 2-3 หน่อเรียง หยกยังไม่ได้มาเอา อุ๊ย 4 หน่อเลยค่ะ หน่อสวยๆ นี่เลยเห็นไหม หน่อเบลเลอร์เบเตอร์เลย โหหน่อเยอะมาก นี่ ยุงมันไม่กัดหูเอาเหรอลูก ฮะ เห็นไหมคะ ดูหน่อดิ เรียงกันเป็นตับเลย เนี่ยค่ะ ไผ่ตรงค่ะ แต่ขอบอกว่าขนมันนี่อย่างคันเลย แต่หยกก็เอาไปหลายหน่อแล้วนะ หน่อดกอยู่ค่ะ ขนาดแล้งๆ นี่แหละ อันนี้ฝั่งนี้อีกหน่อหนึ่งค่ะ ฝั่งนู้นเพิ่งเริ่มโผล่ แต่ว่าถ้าแล้งอย่างนี้ไม่น่าจะได้น้ำได้เนื้อเท่าไหร่ค่ะ เพราะมันแล้ง เนี่ยข้างในนี่ก็มีดำๆเนี้ยค่ะ หน่อไผ่ตรงค่ะ แล้งมาก ไม่ตกแค่อาทิตย์เดียวเหมือนไม่ตกสักเดือนเนี่ยค่ะ แต่เวลาตกก็ชุ่มฉ่ำ ไม่เปิดให้เห็นแสงอาทิตย์ แต่เวลาไม่ตกก็แล้งสุดๆ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมหยกก่อนนะ อย่าลืมติดตามช่องหยกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ